โอ้ยตกหลุม เออ นอนหลับได้ตื่นหนึ่งพอดีเลย ชูสองนิ้วได้ยังไงเป็นไง ก็ตั้งแต่ ตั้งแต่เจแนนเขาขับรถได้ผมก็นะ นอนนอนนั่งนั่งกินไปครับ สบายไปเลย <laughs> เออ นอนหลับนอนจนแบบตาบวมไปหมดแล้วอ่ะ อันนี้ไปโรงงานอยู่ เอ่อ ที่ไหนวะ ตลาดคลองสิบหกเออตลาดคลองสิบหกนะครับ
ตลาดคลองสิบหก
ตลาดคลองสิบหก ลำลูกกาเนี่ย นะ นอนไปได้สามตื่นแล้วนะครับ สบายจุงเบย พอดีรอรถอีกคันหนึ่งเขาก็มาฝึกรถเขาก็ขับของเขาทุกวันนะฮะ อันนี้ไม่ได้มาขับเล่นๆนะสนามจริงนะฮะทุกคน เขาไม่ได้ว่าเออมาแบบว่าเป็นหน้าม้าอะไรแต่อย่างใดใช่ไหม นี่ครับผม แล้วก็ไม่ไม่เคยเข้าซ้ายนะครับตั้งแต่เป็นรถมาก็ขวาอย่างเดียว ชีวิตติดขวานะฮะทุกคน ขวาไป ยาวไป วัยรุ่น
วัยรุ่น tiktok ยาวไปยาวไป
แต่รถน้ำมันวิ่งไล่แซงกันเลยเมื่อกี้
พี่สุนทรรถน้ำมันแซงได้ไงวะเนี่ยแล้วเหยียบตามพี่สุนทรก่อน
ยังว่า ไม่ต้องเหยียบตามเพราะก๊าซจะหมดเลย ก๊าซเราเนี่ยมันจะหมดเนี่ย ตอนนี้ก็มาถึงเอ่อสตาร์ไลท์ฮะทุกคนฮะ
แยกสตาร์ไลท์
แยกสตาร์ไลท์ครับผมเส้นสุวินทวงศ์หรือว่าสามศูนย์สี่นั่นเองนะฮะ เฮ้ยโดเรมอนเลยเว้ยคันนี้โดเรมอนเว้ย รถเอ่อรถพนมนะรถพนมนะคันนี้ ไปฮะ อันนี้การเหลือเท่าไหร่จ๊ะ ประมาณสี่สิบ
ประมาณสี่
สี่สิบไหม ถ้าไฟถ้าไฟขึ้นโชว์แล้วมันจะประมาณสี่สิบนะ ปั๊มก๊าซอยู่ข้างหน้านะครับเดี๋ยวแวะเอ่อ เติมก๊าซกันสักนิดนึงนะครับเราค่อยไปต่อนะฮะ ก็ นู้นนะครับปั๊มก๊าซมันมีปั๊มก๊าซมันมีสองฝั่งนะมันมีฝั่งโน้นนะครับ ฝั่งโน้นกับฝั่งนี้นะฮะ แต่ผมโดดไปฝั่งนี้ก่อนนะครับโอ้ย รถก็ไม่เช็ดเลยนะครับน่าจะนอนอย่างเดียวเลยผม สบายเลย ขับรถเป็นอยากให้มาขับแบบนี้ทุกวันเลยผมจะได้เตือนแต่เช้ามาแล้วก็ผัดกะสับกะกัน นะ สบายสบายชิวนะครับอันนี้รถหนักนะฮะทุกคนนะไม่ได้ขับรถเปล่านะ เพราะว่าทุกคนก็น่าจะรู้ว่า นาง ขับคนละคันกับ เอ่อดีเจวิทย์แล้วนะฮะทุกคน เห็นไหมปั๊มก๊าซเธอระวังมันจะเลยนะ โดเรมอนโดเรมอนนะฮะทุกคนแม่สีนี้ เจ็บปวดนะฮะเจ็บปวดมากนะสีนี้ แวะเติมก๊าซก่อนสักครู่นะฮะทุกคนนะ นี่ครับปั๊มก๊าซ สุวินทวงศ์นะครับผม กาบ เฮ้ยปั๊มก๊าซโล่งมากเลยปั๊มเสียไปเนี่ย อืม แล้วไป อืม
ไปทางไหน
เข้าหน้ากลาง งานเนี่ย อ่าตีวงไปก่อนอ่านั่นแหละแล้วไป เราแล้วก็ไป อ่าไปไปไป หักไปนู่น หักไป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 เออแจ๋วเหลวพ่อ พ่อแม่พ่อแม่ อืม แน่นอนจริงๆต้องดับเครื่องสิจ๊ะ
ต้องดับเครื่องเลยไหม
โอเคครับผม ก็ ถึงปั๊มก๊าซแล้วนะฮะ ลงไปบอกเขาด้วยว่าบินธรรมดาจ้ะมันบินธรรมดา
แล้วก็เดินมาถามเองแหละ
ใช่ไหม เดินมายัง อืม ธรรมดา นี่เห็นไหมธรรมดา เอากินข้าวด้วย
มีข้าวด้วย
ไหนเอาได้ข้าวอะไรกินอันนี้ ชีวิตติดรถนะฮะ
ฟิวเดียว
ไหนดูดิมันมีอะไรกิน โอ้
ผัดเผ็ดหมูป่า
ไหนลองลองป้อนพี่สักคำหนึ่งนะแบบว่าอร่อยไหมไหนดู
มันมีมันมีไอติมขายด้วยนะในปั๊มเนี่ย
ไม่เอาไม่อยากเลีย ไหนขอชิมหน่อยดิชิม เป็นไงคน อือหือ อิดไหมอิจฉาไหม อืม อืม อร่อยไหม อืมอร่อย เอาโอเคครับเดี๋ยวเติมก๊าซก่อนแล้วกันนะฮะเดี๋ยวไปต่อนะทุกคนนะ มาดูญิ๋งแนนขับรถนะครับ สัก อี พี หนึ่งแล้วกันอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยแล้วกันนะฮะ เป็นกำลังใจให้ผมนะครับวิทย์รถบรรทุก ญิ๋งแนนนะฮะ ผัวเมียขับรถบรรทุกว่าสั้น
Two thousand years later.
เอานะฮะทุกคนครับ ก็เหมือนเดิมฮะวุ่นวอกวุ่นวายไหมฮะญิ๋งแนนวุ่นบอกวุ่นวายไหมครับทุกคนนะ เติมการเรียบร้อยแล้วก็ มาลงของเรียบร้อยเลยด้วยเลยฮะ นะแต่ผมลืมถ่ายไว้เฉยๆนะครับ นี่ฮะก็เขา โซโล่เองเลยนะฮะ ไม่ต้องไปเร็วบังยิงหัวเอาใจร่มๆซี
ก็ ก็ตามหน้าลงไม่ทันนะเดี๋ยวนะ
ไม่ต้องตามห่างๆกันยิ่งดียิ่งรถใหญ่วิ่งตามกัน มันก็ยิ่งฝุ่นท่วมเข้าใจไหม ดูดิรถกระบะมาเอารถเก่งมากเห็นไหมหนู ไงง่องเลยเห็นไหม เดี๋ยวลงลงลงไปทางนี้กล้วยต้นกล้วยต้นกล้วย
ตกใจหมดเลย
โบลูกต้นกล้วยทำไม
ที่หลังอย่าพูดแบบนี้นะ
ทำไม
ลงข้างทางเอาง่ายๆเลยนะตกใจเนาะ
ไม่ใช่หรอกกระบะมันถ้ามันโดนต้นกล้วยมันล้างไม่ออก มันไม่มีอะไรเบียดกับเบียดออกไปทางนู้นไม่ต้องไปลูดต้นไม้ ใจมุ้ยเข้าใจมุ้ย เข้าใจมุ้ย
คิดซิคิดซิคาปูชิโน่
อย่าร้องเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์
ติดไหม
นี่ดิ
ร้องเพลงเฉยๆก็ติดแล้วก็ติดเอง
อืม เราไปทางนู้นมาเลยเว้ยนี่นะ เออ แมวต้นมงต้นไม้ขี้เกียจล้างล้างไม่ออกนะฮะทุกคน ครับอย่าไปเบียดมั่วซั่วไม่ได้ยิ่งยิ่งยางกล้วยยิ่งไม่ออกใหญ่เลยนะ ตัวดีเลยนะยางกล้วยนะ นี่ครับทางก็จะชนบทนี้นะฮะทุกคนเห็นไหม ตรงนี้ตรงนี้เบาเบาเบาหน่อยมันเข้าบ้านเขาเถอะใจเข้าใจเราอ่ะ นั่นแหละ ใจเข้าใจเราอ่ะใจเข้าใจเราเข้าใจไหม ฝนท่วมแล้วชาวบ้านเดี๋ยวไม่ปลื้มเดี๋ยวลงงานลำบากนะฮะทุกคน แถวนี้ก็มีแต่อิสลามซะด้วยนะฮะ ไม่ว่าจะอิสลามหรือว่าพุทธก็เหมือนกันนะครับก็ต้องเกรงใจเขาใช่ไหม
เป็นบ้านกัน
นี่มองไว้ แน่ บีบบีบเยอะอย่าไปบีบเยอะ บีบก็บีบไม่เป็นนะแต่อยากจะบีบ นายสามชาติ
อ้าว ถ้าเกิดเปิดกระจกนี่ ข้าเจ้าเปลี่ยนสีหน้าเลยนะผู้บ่าวอ่ะ
นั่นแน่ <laughs> ร้ายจริงๆเลยญิ๋งแนนเนี่ย กำเหลือเกิน
เปิดกระจกมานี่เออเออ
ก็จะสบายๆหน่อยครับช่วงนี้นะครับก็มีคนช่วยครับนะฮะ ผมก็ ช่วงนี้ก็สบายๆนะฮะแต่หลังจาก รถคันที่สองออกมาเนี่ยผมบอกได้เลยว่านะฮะไม่มีความสบายนะบอกไว้ก่อนนะ
ดูงานน่าดู
ว่าเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับ ผมว่าเอ้ยโอ้โหขับรถนิ่มๆเลย เพราะว่า คันที่สองเนี่ย ผมก็จะเหนื่อยเยอะนะครับ เขาก็จะมีหน้าที่ขับอย่างเดียวผมก็ทำ ทุกอย่างอะนะ
ก็แบ่งหน้าที่กันไปไงแบบ
แบ่งแบ่งอะไรอะ
เราทำงานบ้านไง
ยกบางฝุ่นยังยกไม่ไหวเลยอะ
คือมันใหญ่จัดเนาะ
เออแต่ว่าอยากแต่งนะญิ๋งแนนนะนะครับทุกคน คือเขาอยากแต่งรถแบบเหมือนชาวบ้านเขาอยากรถสวยจะบอกว่าล้างรถไหมไม่ล้าง อืม เหมือนไททันตอนเนี้ยไททันที่จอดอยู่บ้านนะแต่งครับแม็กหมึกซื้อมาสามหมื่นสี่หมื่นนะ ไม่เคยล้างไม่เคยเช็ดยางก็ไม่เคย ไม่อยากจะบ่นให้ฟังหรอกไปเปลี่ยนเรื่องกัน เดี๋ยวไม่ได้นอนบ้านฮะไปต่อดีกว่า
วันนี้ไปงานวัดกันทุกคน
งานนี่นะออกงานนี้
อ่ะ
ออกออกงาน
วันนี้เราก็จะออกงานนะงานวัด ไปหากินขนมงานวัด
ไปล้างรถก่อนคันแรก อาจจะระบีก่อน อาจจะระบีไม่ได้แต่เสียงดังกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งครับ มาแทนที่แคอะไรนะแครบ แคบอะ แคบแคบนะฮะอันนี้แคบแคบเครปอ๋อเครปเครปนะครับเครป
เคฟเคฟ อ่านก็อ่านไม่ถูก
เธอเบียดเบียดต้นไม้ขอร้องอย่าเบียดต้นไม้ให้เราโอเค ฉันล้างไม่ออกนะ เห็นใจคนล้างด้วย เฮ้ยนี่หมากว่ะหมากไหม
อืม
หมากเต็มต้นเลยเธอ
ไหน
เนี่ยเนี่ย
มา
หมาก
ใช่ใช่
หมากเต็มต้นเลย ถ้าเป็นแถวบ้านผมนี่ไม่เหลือแล้วนะ คนแก่ขโมยหมากหมดแล้วนะครับบอกไปก่อน แถวนี้สงสัยเขาไม่กินหมากกันเลยหมากกันเลยเต็มต้นนี่เห็นไหมนู่นนู่นหมากเต็มต้นเลยฝั่งขวามือเห็นไหมนั่นแหละต้น
เฮ้ยอันนี้ต้นหมากเหรอไม่ใช่
ไม่ใช่หมากเหรอ
ไม่ใช่อันนี้เขาแบบเขาต้นที่ไว้เขาประดับแบบว่าพวกรีสอร์ทอะไรมันจะสวยไม่ใช่
อ้าวเนื้อ อ๋อนึกว่าหมาก ไม่ใช่หมากเลยวะทุกคน
ไม่ใช่ไม่ใช่
เนี่ยมันหมากไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ ไม่ใช่หมากต้นเมื่อกี้ไม่ใช่หมากแต่อันนี้ไม่แน่
หมากไหม หมาก
หมากมันจะต้น
ต้นมันจะเรียวๆเนาะ
ใช่ต้นมันจะเล็กนิดเดียวนะ
เนี่ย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 อัน
อันนี้ก็เหมือนไม่ใช่หมากเลยนะ
อันนี้ อันนี้ก็สุกแล้วนะอันนี้หมากปะไม่ไม่
ไม่ใช่นะ
คล้ายๆหมากอะแต่ว่ามันไม่ไม่ใช่ต้นหมาก
แต่มันไม่ใช่หมาก หมากนะต้นจะ ต้นจะเล็กนิดเดียวเท่าแขนเราเนี่ย แล้วต้นมันจะเท่ากันหมดเลย
นี่เลยร้านค้าตรงนี้เลย ซื้อน้ำยามานี่ทุกคนนะครับ เนี่ยผมซื้อน้ำยามาเดี๋ยวไม่ใช่กระจกตัวเนี้ย นะ ไหม เนี่ยน้ำยาตัวนี้ใช้ดีนะฮะทุกคนนะอันนี้ดีบอกต่อนะ ลองไปซื้อมาใช้ได้นะมันมัน
เราไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มีสปอนเซอร์นะแต่อยากบอกว่ามันดี
ไม่มีสปอนเซอร์แต่ว่าถ้าสปอนเซอร์ก็เข้ามาก็ผมก็รับนะนี่นะครับ เช็ดเอ่อโครเมียมเนี่ยออกนะเฮ้ยระวังต้นไม้เธอระวังต้นไม้ ญิ๋งแนนจะเบียดต้นไม้อยู่เรื่อยเลยอะ เนี่ยอันนี้นะไม่ไม่มีสปอนเซอร์หรอกแต่ถ้าว่าสปอนเซอร์จะเข้าผมก็ผมก็รับนะเพราะว่าตอนนี้ก็ไม่มีสปอนเซอร์เลย หรือว่าใครอยากจะมาเป็นสปอนเซอร์ช่องผมก็ รับไม่อั้นนะครับแล้วก็ทุกคนครับผมอยากจะบอกว่าผมรับถมที่นะฮะ ถมที่นะฮะแถวเนี่ยแถวเอ่อฉะเชิงเทรา หรือบริเวณใกล้เคียงฉะเชิงเทราเนี่ยครับ แถวสนามบินลาดกระบังชลบุรีอะไรก็มาเถอะครับนะ
ฉะเชิงเทราสมุทรปราการชลบุรี
ถ้าแบบว่าเห็นรถพวกผมรถชุดพวกผมนะ
ปราจีนอย่างเงี้ย
อ่ารถชุด เอ่อรถชุดเสียเอกรถผมอะไรเงี้ยนะครับก็วิ่งร่วมกันนะก็ใครสนใจถมที่มีที่แปลงเล็กๆผมก็ทำได้นะฮะทุกคนนะก็ติด
หรือว่าจะเป็นหินดินทรายเที่ยวสองเที่ยวเราก็รับ
ใช่ครับ เที่ยวสองเที่ยวผมก็รับนะอิฐหินดินทรายอะไรเงี้ยนะครับอิฐไม่เอานะฮะเอาหินดินทรายนะครับนะ วันนี้ผม ใครสนใจนะครับอยากจะเอาไปถมหน้าบ้านนะครับหรือไม่ก็หลังบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็
หรือว่าสร้างบ้านเล็กๆน้อย
ใช่ครับงานเล็กงานน้อยผมเอาหมดนะครับเพราะว่าทีมงานผมเนี่ยมันคุณภาพที่สุดแล้วนะ ราคาไม่แพงราคาเป็นกันเองนะครับราราคาเป็นมิตรต่อสิ่งไปร้อนใช่ไหมหญิงเนี่ย
ๆใช่
อ่านะครับเดี๋ยวมาอีกคันนึงก็เป็นสี่นะครับ สี่แล้วก็บวกเสียหน่องอีกสองก็เป็นหกนะฮะ ก็ตอนนี้ช่วงนี้ก็มีงานอะไรก็ต้องเอานะครับนะมีงานให้ทำดีกว่าไม่มีงานนะฮะทุกคน ก็ญิ๋งแนนก็ขับคันนึงเนี่ยเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวอีกคันนึงมารอดูแล้วกันนะฮะ นะ อยากอยากจะให้มันเสร็จแย่แล้วแหละนะครับจะปีใหม่แล้วด้วยนะช่วงนี้นะฮะถ้าไม่ ไม่เร่งไม่เร่งช่วงนี้ก็เดี๋ยวจะไม่มีงวดนะครับไม่มีตังจ่ายงวดเนี่ย
ว่าปีใหม่หยุดงานยาวไง
ใช่ครับปีใหม่หยุดงานยาวนะฮะ หยุดก็น่าจะประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์นะครับนะช่วงปีใหม่นะครับไม่อยากให้มีปีใหม่เลยนะครับอยากให้ยาวไปนู่นเลยยันปีหน้าเลยเออนู่นเลยนะครับมันจะได้หมดงวดเร็วจะได้สบายๆนะทุกคน
สงกรานต์
<laughs> ใช่ไหมอย่างเนี้ย หมดงวดนี่จะทำอะไรหมดงวดอะ
จะจะซื้อที่ปลูกบ้าน
ปิดปิดบ้านฉลองปิดบ้านฉลองไหม
ไม่จะเก็บตังค์ซื้อที่ปลูกบ้านหลังเล็กๆสักหลังนึง
เหรอเอาคฤหาสน์ไหมหรือว่าเล็ก
เล็กๆพอเท่ารีสอร์ทอะ
ๆอืม
ชอบเล็ก
แบบว่าปลูกบ้านอะไรปลายปลายนานะกระท่อมกระท่อมปลายนาอะไรเงี้ยนะฮะ
ๆใช่ใช่
อยู่แบบสงบร่มรื่นอะไรอย่างนั้นนะ นักเรียนนักเรียน วันนี้ไม่มีเด็กมาขอสามชานะทุกคนปกติจะมีนะ แบบ
นี่เด็กนักเรียนเต็มเลย
สามชาหน่อยสามชาหน่อยอะไรประมาณนี้นะแต่วันนี้ไม่มีนะนี่ เธอยังมาเบียดต้นไม้มากเดี๋ยวขอร้องเถอะ
รถมาข้างหน้าเห็นไหมล่ะ
ก็ก็ก็มาก็ต้องชะลอปะ ไม่ใช่ว่าวิ่งหาต้นไม้แบบนี้แมวนะ
วิดีโอ เมสเซนเจอร์
เบาเบาเบาไอไอไอ messenger อะไรเนี่ย โทรกันทั้งวันแม่เหลือกำเหลือเกินนะ
ทีมงาน
ว่างกันจริงๆในทีมงานเนี่ย ทีมงานไอหมอดูหมอเดา เกาทุกที่นะฮะคันนะ <laughs> อ่ะ อ่าโอเคครับทุกคนครับไร้สาระมานะครับคลิปนี้ก็อยู่กันแบบไร้สาระคุยกันไปนะครับก็ให้ดูญิ๋งแนนขับรถแหละ นะครับอันนี้ไม่ได้อวดนะอันนี้ก็อยากจะให้ทุกคนมีแรงบันดาลใจว่าผู้หญิงก็ขับรถเป็นนะครับทุกคนผู้หญิงก็ขับได้ฮะผู้ชายทำได้ผู้หญิงก็ทำได้นะฮะ นะอย่าคิดว่ามันยากนะครับแล้วก็อย่าคิดว่าผู้ชายทำได้อย่างเดียวนะครับผู้หญิงก็ทำได้เหมือนกันเนี่ย นะแต่อาจจะ ประสบการณ์เขาอาจจะยังไม่มีเยอะเท่าเรานะครับเพราะเราทำมาก่อนไงอืม เดี๋ยวอีกหน่อยประสบการณ์มันก็ต้องมาเก็บเกี่ยวกับเอ่อ เก็บเกี่ยวกับเนี่ยเวลาเราขับไปเนี่ยเดี๋ยวเขาขับเองเดี๋ยวเขาก็จะรู้นะฮะแต่ตอนนี้เขาก็ ถามว่าเขาขับได้ไหมเขาขับได้ครับแต่ว่าหน้างานก็ยังไม่คล่องเท่าไหร่ว่าหน้างานมันก็หน้างานดินก็รู้อยู่นะว่าทุกคนว่ามัน มันโหดนะฮะหน้างานดินเนี่ยมันไม่เหมือนรถล่องนะครับรถล่องเขาไปถอยในเอ่อลานปูนลานอะไรเงี้ยรถรถตู้คอนเทนเนอร์อย่างเงี้ยแต่ของพวกผมนี่คืองานมันจะลุยหน้าดินมันจะเละมันจะจมอะไรประมาณนั้นมันก็จะค่อนข้างที่จะ เหมือนจะผู้หญิงมาขับก็จะไม่เหมาะเท่าไหร่นะครับแต่ก็เดี๋ยวจะให้ญิ๋งแนนทำให้ดูแล้วกันนะว่า ผู้ชายทำได้ผู้หญิงก็ทำได้นะฮะทุกคนครับอ่ะคลิปนี้ก็ยาวมาพอสมควรนะฮะยังไงก็อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยแล้วกันนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับหนึ่งแสน sub แล้วครับทุกคนครับ เอาญิ๋งแนนฟังนะครับ
ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้รถบรรทุกเฮฮาด้วยนะ แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้ญิ๋งแนนด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ไปครับบ๊ายบายครับ